เอาล่ะขอกลับเรียนพี่น้องที่มาทัศนาขนานน้ำตามฉายาลิฉันซื้อบุญแตงลำได้หมดทุกแห่งแอกทาลีลาลำมีเฮมีห้ามีตุ่มมีเตินพ่อตกบทแล้วเซินออกแอนมายุราปรากฏสุรุชาตาทางองค์อาจสังวาดว่างก่อนแถบอุดรกาฬสินธุ์ศรีสะเกษสุรินทร์ทินแถวแก้วเขมรบริเวณแก่งค่อยห้อยพระบาทสุราษฎร์นครวัดปัจจันตคามสนามหลวงควงอรัญญประเทศลือกันเป็นพิเศษว่าบุญแตงลำดีขึ้นเวทีเดินก่อนบัดนางแอนละคร คนนี้ ตึง โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้ฟังเด้อเจ้าพวกนักกาวีน้องบุญแตงเกิดว่าลำดีน้องบุญแตงนี่เกิดว่าลำดีชื่อเสียงลอยเด่นชื่อเสียงดังเจนเจนขึ้นสื่อลือน้ำลักษณะก่อห้ามลวดลายไผ่พึงกันทั้งลำนับว่าได้ที่หนึ่งก้าวคอย่อแขนปานนุกยุงลำแพนย่อหางเปื่องปีกเสียงบุญแตงปานนุกกราวีกองสะพังรังเลปวันนะสันเดในสัตว์เล่าป่าบาดคำนางก่าวทาลงกวางละครกินนารีนาลอนบาดยัวละญาติฝนถึงเขาไกรราชยังสุดสงการก็ยังมองามป่านเท่าเทียมบุญแต่งสื่อเสียงดังทุกแห่งคนย่องทางแดนออกอากาศส่งขึ้นไปเมืองแมนเมืองแมนแทนล้อแทนล้อว่าแต่โอละนอเสียงกองกังวานจนว่ายมพี่บานนี่กับมัจจุราชวางดินสอกาดาษขาสันเทียเทียจะลงฟอนจะมีอตีวงคงแงนพระนารายณ์นางอยู่เทิงบุญแทนลูกขึ้นคำสอนฟ้อนทั้งสี่ประกรณ์มือกำกระทาวุธรักษามีน้องนุดกดแกงจำมอนจำมอนจำมอนพรสักอ่อนซ่อนเสียงคำนางโอไผกาฟังโจโลนางฝ่าเทพาเทพาบุตรพุทธาจัตุรงคงเขตองค์สุวรรณพญาเวศอิสวนนารายรับสั่งให้พระพายลงมาติดต่อพญาแม่นแทนลอสร้างน้ำทำบุญน้องบุญแตงได้ขี้ลูกบัดลุ้นลอยบนวิเวกผ่านกุนทึงกีบเมฆไปคบไปงันจนว่าเมืองสวรรค์เขาหรือพังพังไปลำหอดเมืองลางเขาจ้างหลายพันไปอเมริกันหรือโปรตุเกสขึ้นเครื่องบินพิเศษบินเวินเวหาบอกคันลานากำกับนับอ่านแต่คำนางไปผ่านตีแก้วแถวไก่บินจากประเทศไทยล่องไปใช้งอนขี่จรวดบินฮอนไปใช้บิเรียงูลงมาอินเดียขึ้นมาพม่า จนว่าคนได้ซายอดเยี่ยมหมอลำดีไปลำตุรกีโปแลนด์เดนมาร์กขึ้นเครื่องบินข้ามฟ้าหอยลันพันผาวิปราสตะหิมาลัยเขาใหญ่เห็นแต่ควนงองไงทั่วท้องจักรวาลห้ามเอามัตตบานสมุทรแปซิฟิกทั้งแอนตาคาติกไปขัวโลกเหนือเขาลดยานผันเสือบ่มีไผลำใสตัดลงไปโลกไม่สุดล่าฝ่าเขียวบ่มีไผสีเปียวทอนางบุญแตงไปลำได้ทุกแห่งรอบโลกจักรวาลโปรดพระราชทานรางวัลพิเศษตามงกุฎสวมจีดแซมเปลี่ยนหมอลำจำว่าจ้อยกับหำขี้กันอดปวดจะมาแข่งกับยอดนักแก้วแนวยิง เอาละบาดนี้พ่อใหญ่เว้าเรื่องคนกินกันกินกันก็กินกันคักๆแล้วเนาะแม่เนาะเอาเว้าเรื่องพี่น้องกงเฮาไปซอยการซอยงานซะก่อนเว้าเรื่องคนกินกันกะบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเห็นมาหลายมากมากหน้าที่เห็นมาผู้บางคนเห็นเขากินสุรารวมวงกันอยู่แวะเข้าไปทำท่าถามหาหมู่ไอ้สีไอ้สาเขาเลยว่าเฮากินเหล้าตัวละเฮ้ยลองดูจักหน่อยเฮ้ยรวมวงเขาต่อยแนวนั้นก็มีผู้ลางคนปีติสอบวอนหาเด็กเห็นเพิ่นแจกใจบัตรดีกาหอดมือวันและก็มาทำทรงจัดแจงทำถ้าไปหาแตงเป็นหัวหน้าพ่อครัวถ้าลักเอาซีนงัวเมื่อให้เมียให้ลูกเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนั่นผูกหาบาทน้ำเขาบัดว่าเพิ่นนั่นเอาใส่บุงใส่ตาทั้งเจ้าภาพผัดว่าเบิดแล้วอาหารเอามาบ่ท่านนั่นเลยเบิดตลอดเบิดนั่นละแนวคนเอาไปถอกใส่ถ้วยใส่ขันลาบกับต้มผสมกันแนวได้กาสร้างคนเฮานี่ว่าแต่ได้ใส่ยางแนวนั้นก็มีขั้นได้กินแล้วว่าดีได้ปีว่ามวนลองเบิ่งถอนได้เป็นงานสากลอยู่น้ำวัดน้ำว่าลักเอาหอดแกงปลาลาบหัวขัวไก่หลานกะแลนน้ำก้นแม่ใหญ่ภาพสองภาพสามเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนั่นหามแนวกินหาบเมื่อจนแอนเพิ่นทำทาแกนกับเพิ่นย่าคู่ขาน้อยนี่เป็นสร้างลาบหมูลาบหัวขัวไก่ย่าคู่เอ้ยลาบอีหยังกะสร้างปาดเนื้อเถือหนังบาดเถือปาดกับปาดสีบังบังทั้งสุกทั้งเสียงลักเอาให้ครบเครื่องทั้งเพียทั้งบีบ่ได้ซื้อดอกตีรวมเลยต่องอผู้จังหนึ่งก็ซอจัดแจงเกินดีได้สแตกแล้วหนีเปิดเลยบ่เกี่ยวตามแต่ฉันนี่เที่ยวเห็นคนมาหลายบางคนนั่นเขาบ่พอกินง่ายทำท่าไปใส่บาตรย่าคู่อยู่ผ้าถาดสวงสางออกมายกมือขึ้นวันทากราบลงแล้วผัดว่าลูกอีหลามันจอยย่าซาโบราณเพิ่นบอกมาให้กินเขาก้นบาทจกก็จกเอาหลายหายกาดกองบักไงห้าวบุงเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนั่นจุงแขนหลานแขนลูกเห็นแนวกินอยู่ผ้าเขาหลายแน่เทใส่ถ้วยให้หลานให้มึงไปหาแม่อย่ามาเกี่ยวมาวนอันนี้คนกินคนรู้จักหรือบ่ แม่นวางเดี๋ยวนี้ก็ฟังใจตานหวานขลมโคมคืนลำเบิดคืนมีแต่ว่าหากน้องเที่ยวปองว่าสิเอาเว้าความใดมีแต่ว่าหากเจ้าหากเจ้าคำหนึ่งก็โซโดมสิตายเป็นพี่พี่บ่ไหลลืมน้องใจคนเอ๋ยสิวนเวียนป่องมาลงลมลมเท้าหลอกแล้วละหลอกให้สาวนี่เกิดละเมื่อลมจมน้ำหัวอกน้องชอกช้ำรักถล่มหัวใจเหตุจังใดนั่งสิเศร้าเสือเขาลวงหลอกสะพ่อศพปินล่วงลมเบาลายเบื่อแล้วละเบื่อผู้ชายชาตินี้นางน้องบ่เอา เชื่อเจ้ารักจึงต้องถลำเชื่อเจ้ารักจึงต้องถลำอกน้องระกำจึงต้องร้องไห้ รักเอ๋ยนี้จะไม่เห็นใจ รักเอ๋ยนี้จะไม่เห็นใจเห็นจะเชื่อไม่ไหวหัวใจผู้ชายผู้ชายนะผู้ชายผู้ชายนะผู้ชายผู้ชายเจ้าชู้ ดูดูนี่ผู้ชายนักเลงดูดูนี่ผู้ชายนักเลงถ้าหนูไม่เกรงกฎหมายอาญาหนูจะตามไปฆ่าด้วยมือหนูเองเกรงนักว่ารักจะมาอยู่เกรงนักว่ารักจะมาอยู่หนูกลัวหนูกลัวผู้ชายหลายใจ ใหม่ๆก็ยังพอทนไหว ใหม่ๆก็ยังพอทนไหวแต่คืนรักนานไปจะปล่อยให้โศกาพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าให้สงสารน้องแก้วหลับแล้วลาแล้วผู้ชายใจดำน้องเบื่อลอยเล่น้ำคำน้องเบื่อรอยเล่น้ำคำอกน้องระกำชกช้ำเต็มที่เต็มที่แล้วในยิ่งเพศอ่อนชายแสนงอนอย่ามาหลอนหลอกล่อชายสะพ่อปากปีนสินหน้าบ่มีคนอื่นนี่เขาว่ากลัวพี่พี่หลอกจะไปกลัวทำไม รักแน่เห็นจะเชื่อไม่ไหวถ้าคืนรักนานไปจะปล่อยให้โศกา พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าให้สงสารน้องแก้วหลับแล้วลาแล้วผู้ชายใจดำน้องเบื่อร้อยเล่น้ำคำน้องเบื่อร้อยเล่น้ำคำหัวอกน้องระกำชกช้ำเหลือทนจนใจน้องสาวนางคือว่าเอาละน้อซ้ำนี่สิลงไว้บ่เดินสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้นนะ
ครับครับแม่สวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องมื้อนี้เฮามีโอกาสได้มาฟังลำของคุณแม่บุญแต่งเคนทองดีอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครั้งก่อนน่ะฟังแบบจุใจมื้อนี้แม่มาลำให้ฟังแบบม่วนๆบ่ว่าสิเป็นทั้งสั้นทั้งลองทั้งเตยครับมื้อนี้เฮามาเว้าคุยกันกับอีแม่เฮาว่าแม่เฮาบ้านบ้านอยู่ไสก็แม่
บ้านเกิดเมียนั่นบ้านน้องบักจับ
ครับผม
อันเห็นบอกหมอลำเดชาแล้วลำแล้ว
ครับ
จิกอขอวางน้องบักจับดอนกลางมิตรแกมเป็นเวินบ้านแม่อยู่ทางเดินอยู่บ้านน้องบักจับค่ะ
อ๋อ บ้านบ้านดอนจับ ครับผม
บาทนี้มาเปลี่ยนทางราชการเปลี่ยนเป็นน้องสองห้อง
หนองสองห้อง
ค่ะ
อำเภอใด
อำเภอวารินตำบลธาตุอำเภอวาริน
อำเภอวาริน ครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับผม
ค่ะ
คุณแม่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นหยังมื้อนี้
ค่ะ
ทาง YouTube รากแห่งศิลป์เฮาก็ได้มีโอกาสมาพบคุณแม่ เนื่องจากบ่ได้อยู่ไกลเด้พี่น้องอยู่ติดโรงเรียนของผมทำงานเลยครับ
ค่ะ
เนื่องจากลูกสาวคุณแม่เนาะเป็น
ค่ะ
อาจารย์สอนอยู่วิไลพยาบาลนครพนม
ค่ะ
ติดกับโรงเรียนนครพนมวิทยาคมที่ผมอยู่อยู่ใกล้กันแต่ว่าบ่เห็นกันพอดี เลยโทรเล่นกับคุณแม่ถามไปถามมาว่าอยู่ใกล้กัน ก็เลยได้มาหากันเนาะแม่มื้อนี้เนาะมีโอกาสได้ได้พ้อกันฟังลำม่วนๆจากคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงคือเก่าพี่น้อง ยังรับงานคือเก่าบ่แม่
ยังรับคือเก่าค่ะ
ยังรับคือเก่าปัจจุบันแม่ไอ้ลำคูกับไผ
ลำกูกับพ่อเสถียรแก้วเกิด
พ่อเสถียรแก้วเกิดพี่น้อง
ค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณลูกที่ให้เกียรติ
ยัง ครับคือกันแม่
ที่เกิดเกียรติแต่แม่มามื้อนี้คือเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วลูก
ครับผม
มาออกอากาศ
แม่เขายังรับงานคือเก่าพี่น้อง เสียงยังใสอองตองคือเก่า ปัจจุบันแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
หกเก่าแล้วลูก
หกสิบเก้าปีพี่น้องอีกปีเดียวก็เจ็ดสิบ <laughs> ปีหน้านี่เจ็ดสิบแน่นอน
ค่ะ
<laughs> ปีหน้าก็เจ็ดสิบแน่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องให้กำลังใจแม่เด้อฟังลำคุณแม่แล้ว พี่น้องมักหมองไหนม่วนหมองไหนอยากฟังก่อนไหนคอมเมนต์มาหรือว่าสิโทรศัพท์มาหาคุณแม่ได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับผมที่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอพี่น้องโทรมาให้กำลังใจคุณแม่เฮาได้คุณแม่บุญแต่งเคนทองดีพี่น้องโตจริงเสียงจริงเมื่อนี้อดีตแม่ลำครูกับคุณพ่อศรีพรเนาะ
ค่ะ
ที่ดังๆแล้วก็อีกชุดหนึ่งลำกับ
ค่ะ
พ่อ
พอสังวาน
พ่อสังวานพ่อ
พอสาครแล้วก็
สาครชมคำสุดนี่แห้งมวนแห้ง
หมอลำเดชาค่ะ
ครับแล้วก็หมอลำเดชาหลายๆท่านครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
มื้อนี้ผมกับคุณแม่ ก่อนเสียมลาพาจากกันกะขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube เฮาติดตามผลงานศิลปินพื้นบ้านเฮาสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามเฮาแล้วก็ขอบพระคุณอีแม่เฮาเด้อที่มาล่ำให้ลูกฟังเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังหลายๆค่ะ
อนุรักษ์ ครับ โอเค